สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ Peacock Palace Cafe and Farm นะครับผมวันนี้เราก็จะมา ปัก เสาเข็มครับผมล้อมรั้วนะครับผมแล้วก็เราจะใช้กิฟนะครับผมติด ลวดตะข่ายครับผม
อ่ะ ใส่กัน
เพื่อที่จะปล่อยสัตว์นะครับผมให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับผมบนพื้นที่ 13 ไร่นะครับให้เขาอยู่โดยธรรมชาติเลยนะครับผม ด้านข้างพื้นที่ของเราก็จะเป็นลำธารแม่น้ำอย่างนี้นะครับผม ด้านหลังของพื้นที่คาเฟ่เรานะครับผมจะเป็นฝายน้ำครับผมเราก็จะมีน้ำ ไหลผ่าน นะครับผมเป็นคูเล็กๆนะครับผม เราก็กลัวว่าเป็ดไก่ของเราหรือว่าห่านหงส์ นะครับผมเขาจะลงไป เล่นในลำคลองธรรมชาติแล้วก็อาจจะหลุดออกไปนอก ฟาร์มได้นะครับผมเราก็เลยจะกั้นรั้วขึ้นมานะครับ โดยวิธีการของเราก็คือเราจะขุดหลุมนะครับผมอันนี้ผมก็จ้าง พี่ๆแถวบ้านเขานะครับผมเป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับจ้างเขาขุดนะครับผม ค่าแรงที่นี่ก็ ราคาไม่สูงมากนะครับผมอยู่ที่หลุมละ 20 บาทถึง 30 บาทนะครับผม เขาใจดีนะครับผมก็ อยู่ที่ราคาหลุมละ 20 บาทนะครับผมแต่ละท้องที่ราคาค่าแรงอาจจะแตกต่างกันนะครับผม ก็ หลังจากนั้นเราก็จะกลบ ดินนะครับผมอันนี้เรากลบดินด้วยตัวเองนะครับผม อันนี้เราไม่ได้จ้างคนงานนะครับเพราะว่าเราอยากที่จะมั่นใจว่า มีความเที่ยงตรงนะครับผมแนวดิ่งเขาดิ่งได้ระดับน้ำ แล้วก็อัดดินแน่นไหมอันนี้เราอาจจะต้องทำเองนะครับถ้าเกิดเราอยากได้งานที่แข็งแรงแล้วก็ เรียบร้อยครับผม นะครับ กระบวนการกลบเนี่ยเราก็ทำเองอันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ราคาเสาเนี่ยนะครับผมมันก็จะอยู่ที่ เสาที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นเสาขนาด 3 นิ้วนะครับผมสูง 2 เมตรครับผมปักลงไปใต้ดิน 50 เซนติเมตรครับมันก็จะเหลือโผล่พื้นประมาณสัก1 เมตร 50 เซนนะครับผม แล้วก็ตัวรั้วลวดหนามที่เราจะติดเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนสูง1 เมตร 20 เซนติเมตรครับผมพอติดไปมันก็จะเหลือยอดเสาปูนนิดนึงนะครับ ก็จะมีคอสค่าใช้จ่ายอยู่ที่เสาละ 160 บาทโดยประมาณนะครับ 160 บาท 165 บาทครับผมซื้อมาในราคา 165 บาทนะครับ รวมขนส่งนะครับผมเป็นจำนวน 40 ต้นความยาวปักได้ 100 เมตรครับผมนะครับ แล้วก็จะปล่อยลูกเจี๊ยบนะครับผมปล่อยไก่ออกไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นสัตว์บางส่วนบางประเภทนะครับผมที่เราจะเลี้ยงเขาแบบปล่อยนะครับผมให้เขาไป จิกกินหญ้านะครับผมเพราะว่า พูดตามตรงก็คือเราดายหญ้าไม่ไหวแล้วนะครับผม เราดายหญ้ากันเหนื่อยมากๆ ทีนี้เราก็เลยจะใช้วิธีการธรรมชาตินะครับผมให้สัตว์เขา ช่วยเราดายหญ้าแทนการ ใช้เครื่องจักรแล้วก็น้ำมันนะครับผม เราก็จะปล่อยสัตว์นะครับผมอาทิเช่นไก่ไก่งวงไก่ต๊อกนะครับผม แล้วก็เป็ดนะครับผมให้เขาเริ่มกินหญ้าเดินเล่นในฟาร์มทั้งหมด 13 ไร่นะครับ พอติดลวดหนามออกมาแล้วนะครับผมไม่ใช่ลวดหนามครับผมขอโทษครับมันเป็นลวดตะข่ายนะครับผม เราก็จะใช้กิฟต์นะครับผมปักลงไปในรูนี้นะครับแล้วก็ใช้ค้อนนะครับตอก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 เขาเข้าไปนะครับผมส่วนทางด้านหลังเนี่ยมันก็จะโผล่มานิดนึงนะครับเราก็จะใช้ครีมในการดัดนะครับผมส่วนที่มันโผล่ออกมานะครับผมทำให้เขาล็อกติดตัวกับเสาปูนนะครับผม โทษทีนะครับผมไม่ได้ถ่ายด้านหลังให้ดูเพราะว่ามันเดินออกไปด้านนอกลำบากนะครับผม ของผมเนี่ยเลือกที่จะติด ด้านในนะครับผมเพราะว่า ด้านนอกเนี่ยมันเป็นทาง slope ครับผมเวลาแก้ไขมันแก้ไขลำบากเวลาเดินออกไปข้างนอกครับผมก็เลยเลือกที่จะติดไว้อยู่ด้านใน ตัวพื้นที่ของเรานะครับทำให้ เวลาแก้ไขหรือว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรมันจะได้แก้ไขง่ายๆบนทางเรียบนะครับผม จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ปลูกต้นไม้ใกล้กับเสาจนเกินไปจริงๆเราวางลวดตะข่ายไว้กับ ราบไปกับพื้นครับแล้วก็ม้วนออกไปนะครับผมมันก็จะคลี่ง่ายนะครับอันนี้ที่เราแคบเลยต้องวางตั้งนะครับเราค่อยๆคลี่ออกไปในแนวตั้งแบบนั้นนะครับ เราก็เลยเริ่มทดลองการปล่อยเป็ดออกไปนะครับผมน้องเป็ด happy มากเลยได้ทีนี้เขาได้ออกมากินแหนแดงนะครับผมได้กินจอกแหนงธรรมชาติเขาก็จะผมรู้สึกว่าเขาดูร่าเริงขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เราปล่อยเขาออกตามธรรมชาติ เป็ดนี่ค่อนข้างจะกลัวคนนะครับผมเวลาเราเดินไปไหนนี่เขาก็จะหนีนะครับผมไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่นะครับผมไม่เหมือนกับไก่นะไก่เนี่ยเขาจะวิ่งมาหาคนเลยเขาหิวนะครับผม นะครับเนี่ย ที่ทุกคนเห็นว่ามันเป็นจอกสีเขียวๆอย่างเงี้ยครับผมผ่านไป 3-4 วันนะครับผม หายเกลี้ยงเลยนะครับผม ก็คือเขากินหมดเลยนะครับผมจะไม่เหลือสีเขียวบนลำธารนี้อีกเลยนะครับผม เขากินเยอะมากจริงๆครับเราก็เลยคิดว่าโอเคเราจะ เลี้ยงเขาแบบปล่อยให้เขาไปดายหญ้าในสวนน่าจะเป็นไอเดียที่ดีครับผมแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยคนที่บ้านในการ เสียเวลาในการดายหญ้าด้วยนะครับผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ ครับผม เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ชมนะครับผมของ Peacock Palace ครับผมเผื่อจะ เป็นไอเดียดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับผมเผื่อใครอยากจะเลี้ยงสัตว์แบบปล่อยให้เขาเดินเล่นกินอาหารแบบอิสระนะครับผมลดค่าใช้จ่ายด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Peacock Palace สวัสดีครับ